မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းတင်းလၢႆ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ဢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆး ၼိူဝ်လိူၼ်ၼိူဝ်လၢဝ် ဢၼ်လုၵ်ႉၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်သေလႄႈ လူင်းမႃးတီႈမိူင်းၶူင်းၵၢင်ႁႃႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉၶႃႈႁၼ်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်မိူင်းၶႄႇ ၶျၢႆးၼႃး ယွၼ်ႉသင်လႃႇၼႆႉ မိူဝ်ႈႁိူဝ်းမိၼ်မိၼ်ၵႂႃႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၶီႇႁိူဝ်းမိၼ်ယူႇတီႈႁူးပတႅင်းလႆႈဢဝ် ၾူၼ်းဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ โทรศัพท์มือถือၼၼ်ႉ ပေႃႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ႁၼ်ၺႃးသႂ်ႇ တီႈလႆႈဝႃႈ UFO ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁွင်ႉဝႃႈ တုင်းပျၢၼ်ႇ မိူင်းထႆးႁွင်ႉဝႃႈ ၸၢၼ်မိၼ်ၼႆႉ ဝိၼ်မႃးၼိူဝ်မၢၵ်ႇၵုမ်ႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် မိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တူၺ်းဢဝ်ႁၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉလႄႈ တေလႆႈဝႃႈ လၢၵ်ႇလၢႆးပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဢၼ်တူၺ်းၵႂၢင်ႈႁၼ်ၵႆလႄႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇႁဝ်းၵေႃႈယူႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်မိူၼ်ၵၼ် ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်လၢဝ်လိူၼ် လၢဝ်တင်းၼမ်လႄႈတင်းလၢႆၼၼ်ႉ သမ်ႉတေမီးပဵၼ်လၢႆလၢႆလၢၼ်ႉလုၵ်ႈ တေဢမ်ႇၵႃးၵူၼ်းၵူၺ်းယဝ်ႉ။ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉၶႃႈႁၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ။ ၵူၺ်းပေႃးႁဝ်းၶႃႈတူၺ်းလီလီ ၵမ်းဝႃႈၵႂႃႇပေႃႇမိူင်းၶႄႇဝႃႈ ၵမ်းဝႃႈဢိတ်ႇသရေးဝႃႈ ၵမ်းဝႃႈဢမေႇရိၵၼ်ႇဝႃႈၼႆ မၼ်းၵႂႃႇပေႃႇၼမ်ဝႆႉ။ ပွင်ႇဝႃႈ တုင်းပျၢၼ်ႇၸၢၼ်းမိၼ် ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈႁၼ်ယူႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းမႃးၼႆႉ ၶႂ်ႈမိူၼ်ၽႃႉမႅပ်ႈဝႆႉ။ ပေႃးမၼ်းႁၢႆၵေႃႈ ႁၢႆလၢႆၵႂႃႇၼႂ်းလူမ်း ၶၼ်ၶၼ်ၽႂ်းၽႂ်း ဝႆးထူၼ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉႁၼ် တူၺ်းလီလီႁႃႉ။ ပေႃးမၼ်းၶႂ်ႈႁၢႆၵႂႃႇၼႆ မၼ်းၵေႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇၼႂ်းမၢၵ်ႇၵုမ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ဢဝ်ဝႆႉ။ မၼ်းလီဢၢမ်းဝႆႉဝႃႈ ထႅၵ်ႉၼူဝ်ႇလူဝ်ႇၵျီႇ ၶိူင်ႈဢၼ်ၶိုတ်းၸၼ်ႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇတီႈမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ ပႆႇၶိုတ်းလႆႈ ပႆႇတၼ်းလႆႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈလႆႈပဵၼ်တင်း ဢူင်ႇၵၢၼ်ၼႃႇသႃႇၶွင်ဢမေႇရိၵၼ်ႇ တပ်ႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းဢမေႇရိၵၼ်ႇၵေႃႈ တွၼ်ႈၼၼ်ႉ လၢႆလၢႆမိူင်း ၵမ်ႈပႃႈၼမ် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸိူဝ်းဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ် သၢႆႇဢႅၼ်ႇတိသ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼၵ်ႉဝိထယႃႇသၢတ်ႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁူၵၢၼ်ၵႆ တူၺ်းၵႂၢင်ႈ ႁၼ်ဝႃႈ လၢဝ်လိူၼ် ၼွၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉမီးသင် သမ်ႉလုၵ်ႉတီႈၼႆႈၵႂႃႇၵႆၵႃႈႁိုဝ် မီးၵူၼ်းၵူၺ်းႁႃႉဢေႈၼႆ မၼ်းတေဢမ်ႇၵႃး မၼ်းတေပႃးၵူၼ်းဢၼ်ယူႇတၢင်ႇလၢဝ် လၢဝ်ပုၼ်ႉလၢဝ်ၼႆႉ တိုၼ်းတေမီးယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇပႆႇႁွတ်ႈ ၵႂႃႇပႆႇထိုင် ဝႃႈၶဝ်ယူႇတီႈလႂ်တႄႉတႄႉ။ ၶဝ်သမ်ႉႁွတ်ႈထိုင်မႃးတီႈမိူင်းၵူၼ်း မႃးလႆႈယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ထႅၵ်ႉၼူဝ်ႇလူဝ်ႇၵျီႇဢၼ်ၶိုတ်းၸၼ်ႉၶွင်ၶဝ်။
มาเลียดกว่าไผ เออเมื่อน่ะพี่น้องใต้เฮาคาหัน กวนลุมฟ้าในเปิ้นดึนหยุ่มยำว่า อันกวนในกำผาเฮาคา ไปกว่าฮอดกว่าถึงไปกว่าหันจื้อนั่นก็เขาได้มี เมือง เทียงเมืองหนึ่ง อันไทยฮ้องว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย ปองว่าเป็นกวนนั่นน่ะกวนอันอยู่แทงลาวต่างที่ เออมันใครลาจึงนั้นเอาไว้ ก็ในได้อันเฮาคาหันอยู่เจ้านั่นเนี่ยปองว่า เครื่องจากเปิ้นเลียดไผเปิ้นกว่าไกลให้กวนอันอยู่ที่เมืองโคงกลางกะ เพราะว่ากวนเจออันอ่ำเกียก อ่ำหู้ยก็เล็บเฮียน อ่ำมีเงาปื้นคำ เหมือนหนัง UFO ฮะ กวนนอกกำผาฮะคำพองลาดว่า เฮ้ยมันหยองอ่ะกวนก้อนนั่นกวนก้อนไหนเนี่ยใกล้มีเอาไว้ ก้วยกะ อันถูกญาสินี่ว่าหยองเออจึงนั้นจึงไหนนี่กวนก้อนนั่นมันซ้ำดีใกล้กว่าไกลสีปืนเยอะก็ด้วยกว้างหันไกล เอออันอันเฮาเรียบเพียนในลุมฟ้ามันเป็นจังไหนปีน้องหูปันเฮียทั้งหลาย UFO จ้างเปลี่ยนไร มันตื้นมีเลยอำจะว่าดีมีกวนก้อยในกำผาลูกกุนมน อันอำกากวนก็ได้มี กวนเจออันอ่ำเรียบเฮียน อ่ำซอกเตาหาจื้อใน ปอเขาหันของของเลียงเลียง วินเพอไหนหรือกลางหาวจื้อนั่นเนี่ยเขาว่าได้ยุกมือไว้ว่าเป็นเจ้าหลีผีเมียเด้อเนี่ย ปอไตเขาก็ได้สร้างสลางใส่จึงนั้นเอาไว้ กวยกวนนอกเมืองในเปิ้นเนี่ยว่าจึงนั้นพี่น้องทั้งหลาย มันเป็นอีสังเอในเปิ้นในลาดจึงนั้น ยาวก็เปิ้นตึนว่าเป็นคนนอกกำผา อันพี่น้องค่ะหันในยามเดียวในก็ย้อนทางลาเนี่ย ย้อนว่าฮือหมินกว่าเนื้อกลางหาวสิเลยมันวินป่นฮือหมินกว่าเลียดน่ะ กวนเดียนอยู่ดีผู้ปะเตียงนั่นเลยโป้วิดีโอเอาไว้ เอาพี่น้องค่ะหันมือกันได้เนาะมันปรุงไว้ห้าเนี่ย เลียดปีใจ อันนี้สโลว์นะเฮ็ดให้มันเทืองเนี่ยก็หนีขึ้นว่า ปรุงจามพังห้างมันเป็นจังเอ้เนี่ย เออนี่ก็อยู่ในฮือหมินเมื่อขี่ฮือหมินนั่นก็ป้อเอาไว้ เฮาคามาด้วยดีปางหลายที่หนึ่งอีสังวินกันแวบวิบแวบวิบเลียดทน มาเหนือผิวน้ำ ปอขึ้นกว่าเนื้อตาบสันลอย มันน่าพี่น้องค่ะหัน นำได้นำว่า กุยกาบ่มันใครเฮ็ดให้หายก็หายไล่เหมือนกัน อันนี้มันใจเจ้าหลีผีเมียดค่ะอย่าไปยกมือไว้ กวยให้เฮาป้องใจว่ามันเป็นคนนอกกำผาเขาอันมีปิญญานำคัดตั้งเขียน มาเหลที่ปางหลายห้ามาเหลที่เมืองโคงกลางห้าเมือง อันเฮาอยู่จื้อในห้าเนี่ยกว่าเพิ่มาเรียก ปิญญาอันว่าได้มันเป็นจังได เจ๊ได้พอได้ซับเลี้ยงเลยฮะ ปอครับมาด้วยผู้กัดเขียนเมืองอเมริกันเฮาบ่ยังยอมรับว่ามีอยู่ติ ในรถต่อสภาอเมริกันหลายว่า หลายวงป่นมาในเขาก็มาสร้างร่างว่าในเอเรียห้าสิบเอ็ดของอเมริกันนั้นก็ได้ตับซึกอันลึกลับอันนำปันคนเมืองเขานั่นเนี่ย มีไว้หมางจื้อวางมิ้วเนี่ยเขายังยอมรับจังไหนเทียงรู้ก่อน เออในก็มาสร้างร่างในพี่น้องปันเฮียงให้ไหลหันว่า อำกากวนกันนั่นกุยโมเฮ็ดโมสั่งโมยางโมกว่าปุ่นตาขึ้นอย่าฮือหึง กวยอันอยู่นอกเมืองอันอยู่ลาวอุเปมห้า ลาวหมามองห้า เออลาววีห้าจังได๋ก็มันก็ได้มีไว้นั่นหั่นน่ะ ปีนอกทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นตาบสันลอยตีนึงเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เมืองนอกเหมือนกัน ลองเตมาในลอยอันไหนมันสูงทนกุยก็อยู่ที่รายการเสียนไปเลยจันเข้ามาจำอีกหนึ่ง มันเหมือนมีเครื่องสามเหลี่ยมอันหนึ่งกลางมันได้มีหูป่องไว้เยอะก็หลุด มันลักหลุดอีสังขึ้นกว่าได้มหัว พอมันไข่หายก็มันก็ปุงหายขึ้นกว่า แต่ได้ห้างเลยแต่ได้หลุดเอาไรในเนี่ยเพราะเป็นเมืองเฮาได้เป็นห้องปูสลา กวยหนาเพราะคามาด้วยอันไหนได้เป็นห้องว่า UFO มนุษย์ต่างดาวเนี่ย เออเหมือนพี่น้องขาหัน อันนี้มันใจตายุ่มค่ะนะเวกาเป็นตา กวนเจือนสูงเกียกแลให้หมอเล็บเฮียนกัน เมืองโคงกลางในอยู่ว่ามีหนึ่งปากเก้าสิบสามจึงเมืองเย้าวะมันมีอย่างเทียงอ่ะ กวยกาเขาซ้ำเลยอยู่ที่เมืองโคงกลางเขารู้เขาอยู่เทียง โคงกลางหนึ่งเทียงเรือนหนึ่งเทียงลาวหนึ่ง อันกว่าเทียงเป็น แสนล้านปีฉะนั้นลูกที่เฮากว่าเออ เออมันมีอีสัง ตีหลากหลายไว้ ไทยฮอนในจักรวาล เหนือกลางหาวรังเสียงทั้งหลายพี่น้องเจ้าคือเมืองสุดลอยอะไรก็มาเปียในพี่น้องค่ะค่ะ ก็เลยไผสนใจเลยเกี่ยวด้วยอันหลากหลายเหนือกลางหาวห้าในลุมฟ้าในอันอ่ำยำทบเลยยำยากันจะได้ สาจะว่าใครหันเทียงบ่ไหนรายการเด็กขัดใจสิแลปาโพสต์ต่างนี่พี่น้องเฮาค่ะฝากแชร์ฝากปืนเพปะเนาะ